เดี๋ยวเราพิมพ์เข้ามาที่ Google AdSense นะทุกคน อันนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม เราพิมพ์ตัว G ตัวเดียวมันขึ้นแบบนี้ เราก็คลิกไปก่อนนะ คลิกเข้าไปดู แล้วมันก็จะปรากฏที่หน้าไหนเราก็ เข้ากดเลือกอีกทีนึงว่าเราจะไปตรงไหน รอหน่อยนะทุกคน เน็ตมันไม่ค่อยดี สัญญาณไม่ค่อยดี อันนี้จะเป็นหน้าของ Google AdSense ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าของเราอ่ะมันโดนระงับการชำระเงินนะ เพราะว่าการยืนยันตัวตนคือยืนยันที่อยู่อะจดหมายยังมาไม่ถึง ตอนเนี้ยเดือนหนึ่งแล้วจดหมายยังมาไม่ถึงเรานะทุกคน เราก็คือเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูในส่วนอื่นนะทุกคน เรามาดูในส่วนของรายได้ใน YouTube นะทุกคน อันนี้จะปรากฏช่องทางการรับเงินมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำวิธีการนะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายก่อนนะทุกคน รายได้ของ YouTube ตอนเนี้ยมันได้ยังไงนะทุกคน ตอนนี้มันจะได้อยู่ที่1 เดือนนะทุกคนในเดือนปัจจุบันน่ะ มันยังไม่นับ เพราะว่าถ้าเดือนปัจจุบันมันจะนับก็คือสิ้นสุดวันที่ 30 แล้วก็มันจะนับในช่วงประมาณวันที่ 12 อะไรเงี้ย ของเดือนหน้านะทุกคน ก็คือสมมุติว่าเรายืนยันตัวตนของอะไรนะ ของที่อยู่ AdSense ส่งมาให้แล้ว เราก็ยังรับเงินไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ามันต้องให้เข้ากระบวนการของ YouTube ก็คือแบบว่าจะทำเป็นขั้นตอนเหมือนว่าประมาณวันที่ 1 ถึง 30 ก็คือนับเป็น 1 เดือน หรือว่า 1 ถึงสิ้นเดือนใช่ไหมก็นับเป็น 1 เดือน อาจจะวันที่ 30 หรือเปล่าหรือถึงวันที่ 31 อันนี้เราไม่แน่ใจนะ แต่ถึงสิ้นเดือนแล้วกันเราก็มโนว่าอย่างนี้นะ แล้วก็คือวันที่ 12ไอ้วันที่ 10 ถึง 12 มันทำการตัดวีคก็คือของเดือนที่แล้วก็คือวันที่ 1 ถึง 30 รวมเงินแล้วก็ตัดวีคแล้วก็จะโอนเงินรวมเงินใน Google น่ะ ทุกคนก็คือแบบ อันเนี้ยเหมือนหน้าเนี้ย อันนี้ก็คือยอดบัญชีใน Google ใช่ไหมไอใน YouTube ไม่ใช่ Google สิพูดผิด ก็คือรวมบัญชีใน YouTube แล้วก็คือแบบว่า ก็รวมนะ แล้วก็ตัดยอดวันที่ 10 ประมาณวัน 10 ถึง 12 อะไรประมาณนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วพอวันที่ประมาณ 22 ถึง 26 จะทำการโอนเข้าไปใน AdSense ก็คือในบัญชีนี้ซึ่งเราอ่ะยังไม่ได้ยืนยันตัวตน จดหมายมันยังมาไม่ถึงนะทุกคน เราก็คือได้เงินก็คือมันก็อยู่ใน YouTube ในส่วนของ YouTube อย่างเดียวอะไรเงี้ย ยังไม่ไปถึงของคนของในส่วนของ AdSense ใช่ไหม ก็คือตอนนี้ก็คือ แต่ว่ามันก็ตอนนี้ยังได้เดือนเดียวนะ เดือนหนึ่งเดือนแรกอ่ะมันไม่ถึง100 ดอลลาร์ ถ้าสมมติว่าเรายืนยันจดหมายแล้ว เราก็ยังไม่สามารถถอนได้นะทุกคน เพราะว่าในการถอนหนึ่งครั้งก็คือต้องมีอย่างน้อย100 ดอลลาร์ใช่ไหม ส่วนในส่วนของยอดสุดท้ายอะทุกคน ของเดือนนี้ก็คือมันยังไม่ได้กันยาใช่ไหมเดือนตุลา มันยังไม่ได้เริ่มตัดยอดนะทุกคน เพราะว่าอันนี้มัน1 ถึง 16มันเพิ่งมันนับแค่1 ถึง 16แต่ว่ามันยังไม่ได้บอกเงินด้วยซ้ำว่าเท่าไหร่ยังไงตอนนี้ เพราะว่ามันยังไม่ได้รวมแล้วก็ไม่ได้ทำการรวมแล้วก็ประมวลทั้งหมดอะแล้วก็โอนมาให้เราใช่ไหมเพราะว่ามันยังขาดอีกครึ่งเดือนก็คือต้องไปนับวันประมาณวันที่ 30หรือ 31ของแต่ละเดือนใช่ไหมถ้าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันนับ 30หรือเปล่านะ หรือว่านับ 31ด้วยอันเนี้ย แต่ว่าถ้ามันถึงสิ้นเดือนแล้ว พอวันที่ 10เดือนหน้ามันก็จะทำการรวมยอดแล้วก็โอนเงินมาให้เราในส่วนของ YouTube เป็นทุกคน เสร็จแล้ว <coughs> เราก็คือจดหมายอ่ะเราเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจดหมายมันแบบว่ามาถึงเราหรือเปล่าทุกคนตอนเนี้ย มันอาจจะไปประเทศอื่นหรือว่ายังไงนะ แต่ว่าเราก็รอก่อน แล้วเราก็แบบคิดนะว่าหรือเราจะย้ำส่งย้ำไปอีกรอบนึง เพราะว่าถ้ามันหลายเดือนอ่ะ ทาง YouTube ก็จะทำการแบบยกเลิกด้วยนะทุกคน ยกเลิกรหัสพินหรืออะไรทำนองเนี้ย 3 เดือนอ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาวันนี้เราจะมาทำอะไรอะโอนใส่บัญชีนะทุกคนเมื่อกี้เราเห็นว่า พอมีเงินเข้ามาในส่วนของ YouTube ใช่ไหม มันก็จะมีอะไรนะ ช่องทางการรับชำระเงินอ่ะเนี้ย เราจะเพิ่มวิธีการชำระเงินนะ เดี๋ยวเราหาสมุดบัญชีก่อน อ๋อที่เราเห็นว่าเรารู้สึกว่าในบัญชีก็คือเขาน่าจะต้องการเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะเรารู้สึกอะ แต่ว่าเหมือนว่าต้องกรอกทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูข้อมูลแป๊บนึง คือมันต้องใส่ภาษาอังกฤษจริงๆแล้วเราก็ เราจะทำการใส่ข้อมูลนะทุกคนแล้วก็ เราไปดูรหัสไอ้นั่นมาแล้วนะทุกคน Swift Code ของธนาคาร อันนี้ของธนาคารที่เราใช้นะทุกคน เราเข้ามาดูที่หน้าเว็บนะทุกคนธกสใช่ไหม แล้วก็ดูข้อมูล มันก็จะมีการใช้ข้อมูลแบบการโอนเงินจากต่างประเทศอะไรแบบเนี้ย ก็คือต้องใช้ส่วนประกอบใดบ้าง แล้วก็มีเกี่ยวกับระยะเวลาการโอนอะไรเงี้ยนานไม่นานอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็คือมี บัญชีไว้ให้เราพร้อมเลยนะทุกคน ก็คือเราต้องก๊อปตรงเนี้ย ชื่อบัญชีธนาคารก็คือเป็นภาษาไทยนะ ที่เป็นภาษาไทยก็คือธกสใช่ไหม เพื่อการเกษตรอะไรเงี้ย อันนี้เราก็คือใช้ในการโอนต่างประเทศเราก็ก๊อปในส่วนเนี้ยชื่อบัญชีธนาคารรหัสสวิฟเมื่อกี้เราก็ก๊อปจากตรงนี้ไปนะ แล้วเราก็เอาไปวางแล้วก็ หมายเลขบัญชี แล้วก็ ยังไม่ใช่นะ เดี๋ยวชื่อธนาคารก่อนโอเค ชื่อธนาคารส่วนชื่อบัญชี เดี๋ยวเราพิมพ์แล้วเราอาจจะเบลอไว้นะทุกคนว่า อะไร อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ชื่อในบัญชีธนาคารคือชื่อจริงของเรานะทุกคนเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวเรากดบันทึกนะทุกคน ตรงรหัสผู้รับเงินอันนี้เขาบอกไม่ได้บังคับนะทุกคน แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าต้องใส่รหัสอะไรนะ แล้วก็กดบันทึกทุกคน กดเข้าไปดูได้นะทุกคน หวังว่าจะกรอกข้อมูลอะไรให้ถูกต้องนะ คืออันนี้มันก็เพิ่มรายการชำระเงินได้ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้จะเพิ่มนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ดูอันนี้แหละ ใช้อันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูข้อมูลได้นะทุกคน แล้วก็แตะไปที่เปลี่ยนข้อมูลแล้วเราก็มาดูนะทุกคนว่าข้อมูลที่เราใส่ทั้งหมดนะถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เราก็ไม่ได้จะอัปเดตนะทุกคน เราก็ใช้อันนี้แหละ แต่ว่ามันดูแบบว่าแก้ไขอะไรแบบว่าข้อมูลแบบดั้งเดิมไม่ได้นะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าหลักนะ หน้านี้ก็คือสังเกตนะทุกคนว่ายอดเงินของเดือนนี้มันก็เข้ามา 91 ดอลลาร์ 80 อาจจะเป็นเพราะว่า อัตราการแลกเปลี่ยนตอนเนี้ย เงินไทยกับเงิน US ดอลลาร์มัน เงินไทยมัน 30 38 37 37 38 แล้วหรือเปล่านี่เราไม่แน่ใจนะ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอัตราเงินในขณะนั้นด้วยนะทุกคน ไม่เกี่ยวกับว่าวันที่เราได้จะกี่บาทกี่บาทใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าช่วงที่เราได้แล้วเงินลดมันก็ต้องลดนะทุกคนส่วนอันนี้ก็คือแบบว่าช่วงนี้มันขึ้นนะทุกคน อันนี้เราก็เพิ่มเรียบร้อยนะทุกคน เพิ่มบัญชีช่องทางการรับเงินนะทุกคน ก็คือตามปกติอ่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรา มีเงินครบ10ดอลลาร์หรือเปล่ารู้สึกเราก็สามารถมีช่องทางการรับเงินให้เรากรอกข้อมูลได้นะทุกคน แต่ว่าของเราอ่ะพอ10ดอลลาร์แล้วมันก็ไม่ได้นะ เพราะว่า10ดอลลาร์แต่มันยังไม่ทำการโอนเข้ามานะทุกคน เพราะว่ามันโอนมันก็กำหนดตามระยะเวลาด้วยนะทุกคน เขาก็ต้องโอนเป็นเวลา เพราะเราได้10ดอลลาร์แต่ว่าเลยเวลาโอนไปก็เขาไม่ได้โอนเข้ามานะทุกคน แต่ว่าพอ10ดอลลาร์ปุ๊บมันก็ทำการส่งข้อมูลมาให้เรา ส่งอะไรอะส่งจดหมายเซ็นอะให้เราเลยนะทุกคน ก็คือมันไม่เหมือนกับเงินที่โอนเข้าบัญชีนะครับ เงินที่โอนเข้าบัญชีก็จะแบบว่าตามเวลาที่กำหนด แต่ว่าถ้า10ดอลลาร์แล้วจดหมายเซ็นอะก็คือจะส่งให้เราเลย เหมือนเรากรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยก็คือที่อยู่อะไรเงี้ยก็ส่งเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ